สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมฮะเหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ เหรียญทางซ้ายก่อน เหรียญทางซ้ายคือเหรียญ10 บาทรุ่นพิเศษครับ เหรียญ10 บาทรุ่นพิเศษเหรียญนี้นะครับ ผมอุชิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 117,200 บาทครับ เหรียญทางขวา เหรียญทางขวาคือเหรียญ5 บาทรอ9ครับ เหรียญ5 บาทรอ9เหรียญนี้ ผมอุชิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นและกลุ่มนายทุนจากประเทศญี่ปุ่นรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 74,000 บาทครับ คุณผู้ชมฮะใครมีกระเป๋าตังค์อยู่ใกล้ๆบ้าง ลองหยิบขึ้นมาดูครับ หยิบขึ้นมาดูว่ามีเหรียญ10 บาทรุ่นพิเศษเหรียญนี้หรือเปล่า ถ้าคุณผู้ชมมีเหรียญนี้นะครับผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 117,200 บาทครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเหรียญทางขวามือเป็นเหรียญ10 บาทรุ่นเก่ารอ9เหรียญนี้ ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 74,000 บาทครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่ๆและคุณผู้ชมเกิดคำถามในใจว่าพี่คะพี่คะบ้านหนูยากจนค่ะบ้านหนูไม่มีรถใช้ค่ะบ้านหนูไม่มีรถส่วนตัวเลยค่ะหนูอยากขายขายได้ไหม คุณผู้ชมฮะขายได้แน่นอนครับเพราะว่าผมอุชิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นผมมีบริการขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ อ่ะมาดูกันเลยเนาะว่าในคลิปนี้ผมรับซื้อเหรียญรับซื้อแบงค์อะไรบ้างครับ คุณผู้ชมฮะแบงค์ใบแรกที่ผมรับซื้อในคลิปนี้คือแบงค์20รอ9ครับ แบงค์20รอ9ใบนี้นะครับผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีใบละ 78,000 บาทครับ <coughs> อ่ะมาดูรายละเอียดกันเลยเนาะ ตัวเลข20 บาทนะฮะส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีเขียวครับ ตัวหนังสือ20 บาทครับ ขีดคู่ละ1 2 3 4 5 6 7ครับ รูปแบบไม้ขนาดจาน1รูป2รูปครับ รูปในหลวงร9ครับอ่ะตรงนี้แหละคุณผู้ชมฮะตรงนี้สำคัญมากครับ เลข3กับตัว K ครับ ใบนี้ผมรับซื้อใบละ 78,000 บาทจะต้องมีเลข3กับตัว K จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ ใครมีเลข3กับตัว K ครบทั้งหมด2ตัวเนี่ยให้คุณผู้ชมบอกผมให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับว่าคุณผู้ชมนั้นมีทั้งหมดกี่ใบและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับ และผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ คุณผู้ชมบางท่านบอกผมว่าพี่ครับพี่ครับผมก็อยากขายนะแต่วันนี้ยังไม่มีอ่ะอนาคตมีขายได้หรือเปล่า 5 เดือน 6 เดือนข้างหน้ามีขายได้หรือเปล่า1 ปี 2 ปีข้างหน้ามีขายได้หรือเปล่า คุณผู้ชมฮะขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ คุณผู้ชมบางท่านบอกผมว่าพี่ครับพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะมาถึงตรงนี้แล้วหนูมีตัว K แต่หนูไม่มีเลข3ค่ะ ของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0ตัว K เลข1ตัว K เลข2ตัว K เลข4ตัว K เลข5ตัว K เลข6ตัว K เลข7ตัว K เลข8ตัว K เลข9ตัว K อย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมฮะเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ว่าเลขตัวอื่นผมรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้และก็มีบางใบที่ผมรับซื้อในราคาที่สูงกว่านี้นะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่มีตัว K แต่ไม่มีเลข3เป็นเลขตัวอื่นเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นนะครับ เพราะผมประกาศรับซื้อเลขตัวอื่นกับตัว K ไว้ในคลิปอื่นแล้วครับ พญาครุฑเป็นสีเขียวครับ ตัวหนังสือรัฐบาลไทยครับ ตัวเลข20 บาทตรงนี้เป็นตัวอาราบิกนะ สังเกตนะตัวเลข20 บาทมีรูปดอกไม้1จุด2จุด3จุด4จุดครับ มีลายไทยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีรูปดอกบัวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้แหละคุณผู้ชมตรงนี้ก็สำคัญครับเลข3กับทอทงครับ ใบนี้ผมรับซื้อใบละ 78,000 บาทรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีจะต้องมีเลข3กับทอทงจะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ ใครมีครบทั้งหมด2ตัวเนี่ยให้คุณผู้ชมบอกให้ผมทราบใต้คลิปตอนนี้เลยครับว่ามีใบนี้ทั้งหมดกี่ใบและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับ และผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ คุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่ครับพี่ครับผมก็อยากขายนะแต่วันนี้ยังไม่มีอ่ะอนาคตมีขายได้ไหม7 เดือน 8 เดือนข้างหน้ามีขายได้ไหม2 ปี 3 ปีข้างหน้ามีขายได้ไหมขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่คะพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะมาถึงตรงนี้แล้วหนูมีทอทงแต่หนูไม่มีเลข3ค่ะของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข1ทอธงเลข2ทอธงเลข4ทอธงเลข5ทอธงเลข6ทอธงเลข7ทอธงเลข8ทอธงเลข9ทอธงอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมฮะเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ว่าเลขตัวอื่นเนี่ยผมรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้และมีบางใบที่รับซื้อสูงกว่านี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์20ใบนี้นะใครมีแบงค์20ใบนี้บ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับอ่ะไปดูอีกด้านหนึ่งเนาะ ตัวเลข20บาทตรงนี้เป็นอาราบิกนะครับ ตรงนี้มีลูกกระต่ายอยู่ครับ ภาษาไทยเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้5 ธันวาคม 2570 ถึง 13 ตุลาคม 2559 ครับ ตรงนี้เป็นรูปในหลวงร.9 พระองค์ท่านพายเรืออยู่นะครับ ตราประจำตัวพระองค์ท่านครับ แถบสีเขียวล่ะ1 2 3 4 5คุณผู้ชมสำคัญที่สุดก็คือแถบที่5คุณผู้ชมสังเกตนะ แถบที่5เนี่ยจะต้องทับตัวยอยักษ์ กับสอเสือนะฮะจะต้องทับตัวยอยักษ์กับสอเสือนะฮะ ตรงนี้เป็นรูปปราสาทครับ รูปในหลวงร.9ครับ รูปพญาครุฑครับตรงนี้เป็นรูปในหลวงนะอุ้มเด็กทารกอยู่ครับเป็นพระราชินีและก็พระราชโอรสพระราชธิดาทั้งหมด5พระองค์นะครับ ตัวเลข20บาทเป็นตัวไทยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือด้านที่2ของแบงค์20ใบนี้ครับ คุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์20ใบนี้ตรงตามทั้ง2ด้านบ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ ใครมีใบนี้ตรงตามทุกจุดและพร้อมที่จะขายกับผมนะครับให้คุณผู้ชมบอกให้ผมทราบใต้คลิปว่ามีแบงค์20ใบนี้ทั้งหมดกี่ใบและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับ และผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเหรียญกันต่อนะ2เหรียญนี้ย้ำราคานะเหรียญทางซ้ายเป็นเหรียญ10 บาทรุ่นพิเศษรับซื้อ 117,200 บาท เหรียญทางขวารับซื้อเหรียญละ 74,000 บาทอ่ะมาดูกันทีละเหรียญเนาะ อ่ะเริ่มต้นจากเหรียญทางขวาก่อน ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 74,000 บาทครับ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นร.9หันไปทางซ้ายมือครับ ภาษาไทยตรงนี้เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชครับ ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่9อ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปพระราชวังครับมีเลข10เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข10อาราบิกครับ ตรงนี้เขียนคำว่าประเทศไทยครับจุดสีขาวล่ะ1 2 3 4ครับ พอพานจุดสสลาจุด2555สังเกตที่ปีพศคุณผู้ชมฮะเป็นปีพศ2555ครับ ใครมีเหรียญนี้บ้างมีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ ใครมีเหรียญนี้และพร้อมที่จะขายกับผมนะครับให้คุณผู้ชมบอกผมให้ผมทราบใต้คลิปว่ามีเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ทั้งหมดกี่เหรียญและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับและผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ คุณผู้ชมฮะเหรียญ10 บาทรุ่นพิเศษเหรียญนี้ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 117,200 บาท คนที่อยู่ตรงกลางนะเป็นสมเด็จย่านะ ข้างบนเขียนคำว่าสมเด็จพระศรีนครินทรา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชธานีนะอันนี้คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ในเนื้อสีเหลืองจะเป็นตราประจำตัวพระองค์ท่านนะ เลข1อยู่เนื้อขาวเลข0อยู่เนื้อเหลืองครับ บอใบไม้กับสระอาอยู่เนื้อเหลืองทอทหารอยู่เนื้อขาวครับ ข้างล่างเขียนคำว่า21ตุลาคม2553ประเทศไทยครับ ข้างบนเขียนคำว่า100ปีวันคล้าย วันพระราชสมภพครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะใครมีเหรียญนี้บ้างมีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้แหละครับ ใครมีเหรียญนี้และพร้อมที่จะขายกับผมนะครับให้คุณผู้ชมบอกผมว่ามีเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ทั้งหมดกี่เหรียญและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับ และผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ คุณผู้ชมฮะผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ อ่ะไปอ่านความคิดเห็นพร้อมๆกันเลยเนาะ ความคิดเห็นแรกเป็นความคิดเห็นของ FC ผู้ชายครับ FC ผู้ชายเขียนความคิดเห็นใส่ใต้คลิปว่า FC ผู้ชายเขียนว่ามีแบงค์501ใบและเหรียญ10 1เหรียญ FC ผู้ชายได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับ ชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านโนนสว่างตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะ อ่ะ FC ผู้ชายครับคุณฟังผมนะ คุณหยิบนาฬิกามาดูเลยนะครับ วันนี้คือวันที่14กุมภาพันธ์2567วันพรุ่งนี้คือวันที่15กุมภาพันธ์2567วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านโนนสว่างตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะมาดูความคิดเห็นที่ 2 ครับ ความคิดเห็นที่ 2 เป็นของ FC ผู้หญิงนะครับ FC ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นว่ามีเหรียญ5 1เหรียญ FC ผู้หญิงได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับ ชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านแซวตำบลลำดวนอำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ครับ อ่ะ FC ผู้หญิงครับ วันนี้คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 วันพรุ่งนี้คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านแซวตำบลลำดวนอำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ